สวัสดีค่ะ พบกับคุณนายเข้าครัวเช่นเคยนะคะ วันนี้มีผักมานำเสนอค่ะ อันนี้นี่ก็คือไช่กัว เป็นผักกาดแห้งเค็ม ทำมาจากผักกาดเขียวปลี เอามาหมักกับเกลือ เป็นวิธีการถนอมอาหารของคนจีนค่ะ อันนี้เก็บได้นานเป็นปีๆเลยนะคะ ก็เลยต้องหมักกับเกลือเยอะๆ ถุงนี้น้ำหนักหนึ่งกิโลกรัม อันนี้ซื้อมาจากตลาดคลองเตยนะคะ แพงหน่อยค่ะ ห้าสิบห้าบาท แต่ว่าถ้าเราเดินเข้าไปด้านในๆจะมีร้านขายของแห้ง ก็จะมีขายกิโลละ สี่สิบห้าบาท มีหลายแบบค่ะ ลองเลือกหาซื้อกันเอานะคะ ออนไลน์ก็มี นี่ค่ะ ผักก็จะมาเป็นแบบนี้ ที่เห็นนี่ก็คือคราบเกลือนะคะ ไม่ใช่เชื้อรา คลี่ออกมาแล้วก็มีเยอะอยู่นะคะเนี่ย ไช่กัวนี่จะหาทานยากสักหน่อยค่ะ วิธีทำไม่ยาก แต่จะยากตอนล้างกับตอนตุ๋น ที่ต้องใช้เวลาหน่อย วันนี้ก็เลยจะทำหมดนี่ละค่ะ ทำแล้วก็เก็บไว้ทานได้นานๆ แต่ว่าถ้าทานไม่เยอะทำครึ่งโลก็พอนะคะ เมนูวันนี้ก็จะเป็นอาหารของคนจีนแคะ แคะนังค่ะ เมื่อก่อนอาโพหรืออาม่าท่านทำให้ทาน จะตุ๋นกับหมูสามชั้น อร่อยมากเลยค่ะ รสชาติอร่อยยังจำได้ไม่ลืมเลย วันนี้จะเอามาตุ๋นกับอะไรมาดูกันนะคะ แช่เห็ดหอมก่อน ใช้เห็ดหอมมากน้อยก็ตามที่เราทานได้เลยนะคะ แล้วก็มาทำความสะอาดไช่กัวกันค่ะ ไช่กัวเนี่ยต้องล้างหลายๆรอบเลยค่ะ ล้างจนน้ำใสเลย เพราะว่าจะมีทรายแล้วก็เค็มมากๆ ล้างครั้งแรกก่อนค่ะ ล้างเอาความเค็มออกก่อน นี่ค่ะ ทรายเยอะเลย อันนี้ล้างครั้งที่สองแล้วค่ะ สีก็เข้มมากๆ แล้วก็ทรายก็ยังเยอะอยู่เลยนะคะ อันนี้ล้างครั้งที่หกแล้ว น้ำใสแล้วค่ะ ล้างตรงนี้ตรงโคนต้น ตรงนี้จะมีดินมีทรายเกาะอยู่เยอะ ล้างๆแล้วก็เขย่าเขย่ากับน้ำค่ะ ให้ทรายหลุด แล้วเราก็ลองชิมดูค่ะว่าหมดเค็มบ้างหรือยัง ความเค็มนี่เขาก็จะซึมเข้าไปในเนื้อผัก ในเนื้อผักเราล้างออกไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปต้มต่อ อย่าเพิ่งท้อนะคะ ถ้ารักไช่กัวต้องตามต่อค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือใบผักเขาก็ยังแห้งอยู่ ถ้าเราไปผัดเครื่องปรุงก็จะซึมเข้าไปไม่ถึงเนื้อ ต้องใส่น้ำให้เยอะหน่อยนะคะ เผื่อให้ผักเขาขยายตัว แล้วก็ต้มด้วยไฟกลางนะคะ ให้เดือดสัก สามสิบ นาทีค่ะ นี่ก็ต้มครบเวลาแล้ว น้ำก็จะมีสีของผักละลายออกมา น้ำอันนี้เราเก็บเอาไว้ใส่ตอนตุ๋นได้นะคะ เพราะว่ามีความหอม แต่ว่าถ้าเค็มต้องทิ้ง แล้วเราก็จะเก็บไว้แบบนี้ก่อนค่ะ รอให้เย็นก่อน นี่ค่ะ พอต้มแล้ว ใบผักก็จะขยายอิ่มน้ำขึ้น แล้วใบผักก็นุ่มขึ้นด้วย แล้วเอาไปล้างอีกรอบนึงค่ะ แต่ว่าถ้าเราล้างสะอาดดีแล้วก็ไม่ต้องล้างอีก เวลาล้างก็เขย่าเขย่า เอาทรายที่เหลือออก เอามาหั่นค่ะ ถ้าต้นใหญ่เราก็ผ่าครึ่งตรงโคนก่อนนะคะ แล้วก็หั่นให้กว้างประมาณหนึ่งเซน ตรงโคนเนี่ยเราก็หั่นให้บางๆหน่อย ส่วนตรงใบเราก็หั่นหนาหน่อยได้ นี่คือหนึ่งกิโลนะคะ ได้เยอะมากเลยค่ะ แต่ว่าถ้าเราไปทำแล้วก็จะยุบลงเหลือครึ่งหนึ่ง แต่ แต่ว่าถ้าหากว่าเราทานไม่เยอะนะคะ ทำครึ่งโลก็พอ เห็ดหอมที่เราแช่ไว้นิ่มดีแล้ว ก็เอามาหั่นค่ะ หั่นให้เป็นชิ้นบางๆ แล้วก็พักไว้ เหมือนเดิมค่ะ คนทานเจเราก็จะใช้รากขึ้นช่ายแทนรากผักชี ส่วนมังสวิรัติใช้รากผักชี กระเทียม พริกไทยได้เลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ที่บ้านก็จะมีแต่กระทะใบเล็กๆ ผัดไม่หมด ก็เลยต้องใช้หม้อแทน ใครมีกระทะใบใหญ่ใช้กระทะใบใหญ่นะคะ ใส่น้ำมันพืชค่ะ หนึ่งถ้วยตวงของแห้ง ตรงนี้ก็แล้วแต่นะคะ จะใส่น้ำมันมากน้อย ใส่มากหน่อยก็ดูน่าทานค่ะ แต่ถ้าเราไม่ชอบก็ใส่พอประมาณค่ะ ผัดจนสองเกลอของเราหอมค่ะ หอมแล้วก็เอาเห็ดหอมเนี่ยค่ะ ลงใส่ผัดด้วย ผัดจนเห็ดหอมมีกลิ่นหอม ก็ดูจากที่เห็ดสลดลงมาค่ะ เราก็เอาไช่กัวนี่ค่ะ ลงผัด ใส่ลงไปก่อนครึ่งนึงค่ะ ไม่ต้องใส่หมด เพราะเดี๋ยวจะคนไม่ไหว ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันให้ทั่วๆเลยค่ะ แล้วก็เอาผักที่เหลือค่ะใส่ลงไป ถ้ามีกระทะใบใหญ่ๆนะคะ ใช้กระทะใบใหญ่ค่ะ จะคลุกเคล้าได้ง่าย ถึงตรงนี้ก็ปรุงรสค่ะ ด้วยน้ำตาลมะพร้าว ซอสปรุงรสเจ หรือเป็นซอสฝาเขียวอะค่ะ ซอสเห็ดหอม เติมน้ำลงไปค่ะ จะเอาน้ำแช่เห็ดหอม กับน้ำที่ต้มไช่กัวใส่ลงไปด้วยก็ได้นะคะ กลิ่นจะได้หอมค่ะ ใส่เกลือเพิ่มค่ะ ตรงที่ใส่เกลือนี่ค่อยๆใส่นะคะ ตรงนี้จะขึ้นอยู่กับว่าไช่กัวที่เราได้มาเนี่ยเค็มแค่ไหน แต่ละเจ้าก็จะไม่เหมือนกัน ต้องคอยชิมเอาค่ะ ส่วนความอูมามินี่เราก็ใส่ตามที่เราทานค่ะ อันนี้จะเป็นผงชูรสเจนะคะ จะเป็นผงสีขาวๆ จะใช้เป็นผงเห็ดหอมอะไรก็ได้ค่ะ ซีอิ๊วขาวเจค่ะ คนให้เข้ากัน โกยข้างล่างขึ้นมาค่ะ คนให้เข้ากันดีแล้วเราก็จะต้องชิมก่อนนะคะ ตอนชิมนี่ก็ให้รู้รสคร่าวๆไว้ก่อน ก็ให้มีรสจืดไว้ เดี๋ยวพอน้ำงวดลงก็จะรสเข้มขึ้นอีก ตอนนี้เราก็ยังจะไม่ใส่ซีอิ๊วดำแต่งสีนะคะ เราก็จะต้มไปก่อนค่ะ สามสิบ นาที ระหว่างที่ต้มนี่เราก็จะดูว่าสีของผักเนี่ยจะละลายออกมาอีกไหม เพราะปกติแล้วเนี่ยพอเราต้มไปสีของเขาก็จะคล้ำขึ้นคล้ำขึ้นค่ะ อันนี้ก็ต้มมาครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ แต่สีเขาก็ยังไม่ค่อยจะสวยเลย ใส่ซีอิ๊วดำลงไปค่ะ แต่งสี แล้วเราก็จะต้มไปแบบนี้นะคะ ใช้ไฟกลาง ต้มไปเรื่อยๆ แล้วก็ไม่ต้องปิดฝาหม้อค่ะ เปิดไว้แบบนี้เลย เขาก็จะยุบตัวลงไปอีกค่ะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ จนน้ำงวดเกือบแห้ง ต้มนานยิ่งเปื่อยยิ่งนุ่มอร่อยค่ะ นี่ก็ต้มมาชั่วโมงหนึ่งแล้วค่ะ แต่ต้มเป็นสองรอบนะคะ ครึ่งชั่วโมงแล้วก็พักให้น้ำระเหยออกก่อน แล้วก็ต้มใหม่ ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้เลย อุ่นซ้ำยิ่งอร่อยค่ะ อันนี้ข้าวงวดลงไปยุบเหลือครึ่งหม้อเองค่ะ น้ำก็งวดเหลือไม่มาก แค่นี้พอแล้วนะคะ เดี๋ยวพอเราปิดไฟแล้วน้ำก็จะงวดลงไปอีก จะมีลักษณะคล้ายๆกับคะน้าไฉ่ พอดีอันนี้เราใส่น้ำมันน้อยค่ะ ถ้าใส่น้ำมันเยอะๆก็จะคล้ายกัน แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ทานได้เลย นี่ค่ะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เอาไปทานกับข้าวต้มนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ จะมีรสเค็มนำหวานนิดหน่อย ผักนุ่มฉ่ำๆ แบบนี้จะมีความหอมทั้งไช่กัวแล้วก็เห็ดหอมด้วย มีรสเผ็ดของพริกไทยนิดหน่อยค่ะ ทานแบบนี้ได้เลย หรือเราจะเพิ่มโปรตีนเข้าไปอีกด้วยเต้าหู้ วันนี้ก็จะใช้เต้าหู้แบบนี้ค่ะ แบบคลิปก่อนหน้านี้ เอามาหั่นค่ะ ให้เป็นชิ้นบางๆหน่อย อันนี้ก็หั่นเป็นหกชิ้นค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดให้หนาประมาณนี้นะคะ ทอดไฟกลางนะคะ ให้น้ำมันร้อนก่อนแล้วค่อยเอาเต้าหู้ลง เราก็จะทอดให้พองๆแบบนี้เลยนะคะ จะได้มีโพรงอากาศข้างในแล้วก็ซึมน้ำได้ดี อันนี้พอเราเอาไปตุ๋นแล้วก็จะนิ่มค่ะ แต่ถ้าเรากังวลเรื่องน้ำมันไม่ทอดก็ได้ค่ะ แต่เนื้อเต้าหู้ก็จะแน่นๆ พอยุบตัวลงแล้วก็จะนุ่มนิ่มแบบนี้ เราก็จะเอามาจัดใส่ถ้วยใส่ชามไว้ค่ะ เอาเต้าหู้ที่ทอดเนี่ยค่ะ มาจัดเรียงใส่ชามไว้แบบนี้ เอาไช่กัวที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาวางปิดข้างบน ปิดลงไปให้มิดเลยค่ะ ใส่น้ำตุ๋นไช่กัวลงไปนิดหน่อยค่ะ เอามานึ่ง เราจะใช้เวลาในการนึ่ง สามสิบ นาที เดี๋ยวเสร็จแล้วเรามาดูกันนะคะ อันนี้ครบเวลาแล้วพร้อมทานแล้วนะคะ แต่ถ้าเรายังไม่ทานก็พักไว้แบบนี้ก่อนได้ เพื่อให้เต้าหู้ซึมน้ำซุปไช่กัวได้ดีค่ะ พอจะทานก็เอามาอุ่นใหม่ อุ่นบ่อยๆยิ่งอร่อยเลยค่ะ แต่ถ้าเราจะทานก็ยกออกมา แล้วก็หาผ้าอะไรมารองก้นชามไว้ เพราะว่าร้อนมากๆเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เอาจานปิดครอบลงไป เราจะย้ายไช่กัวมาใส่ในจานนี้ ตอนนี้ก็จับพลิกค่ะ ระวังนะคะ เพราะจะร้อนมากๆ จับให้แน่นๆค่ะ แล้วก็พลิกเลย เปิดชามออกมาแล้ว หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ หอมน่าทานมากๆเลยค่ะ หน้าตาก็จะคล้ายเคาหยก แค่เปลี่ยนจากเนื้อหมูเป็นเต้าหู้แทน อันนี้เต้าหู้ก็จะฉ่ำๆ นุ่มนิ่ม น่าทานมากๆเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ อันนี้ค่ะ ชิมดูแล้ว ใครอยากรู้ว่าอร่อยแค่ไหนก็ต้องลองทำทานดูนะคะ อันนี้หน้าตาเขาก็จะสวยงามแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะมีวิธีทำอีกวิธีหนึ่ง แบบนี้ก็อร่อยเหมือนกัน เอาเต้าหู้ที่เราทอดไว้ค่ะ มาหั่นให้เป็นชิ้นขนาดพอคำ เอามาใส่ในหม้อค่ะ โดยที่เราเอาเต้าหู้นี่ค่ะลงล่างสุดเลย เขาจะได้ซึมดูดซึมน้ำซุปได้ดีค่ะ แล้วก็เอาไช่กัวที่เราผัดไว้สำเร็จแล้วนะคะ เอามาเทใส่ ปริมาณก็ตามที่เราทานค่ะ จัดให้พอดี ทั้งไช่กัวทั้งเต้าหู้ อันนี้ไช่กัวหนึ่งชามนะคะ เต้าหู้หนึ่งก้อน แล้วก็เติมน้ำให้พอปิ่มๆค่ะ ประมาณครึ่งลิตร เราก็จะต้มไปนะคะ สามสิบ นาที ตอนนี้เขาก็จะมีน้ำเยอะอยู่แบบนี้ ต้มไปให้งวดเลยค่ะ ให้เหลือนิดหน่อย แบบนี้เลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวพอเราปิดไฟแล้วเขาก็จะงวดลงอีกค่ะ ก็พอดีทานเลยค่ะ นี่ค่ะ น้ำเขาจะเหลือไม่มาก แค่นี้ค่ะ อันนี้ทำให้แห้งๆนะคะ จะได้เก็บทานได้นาน ทำแบบนี้ก็อร่อยเหมือนกันกับแบบนึ่งเลยนะคะ แค่หน้าตาเขาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แค่นั้นเอง ชอบแบบไหนกันบ้างคะ ช่วงเจนี้ทำเก็บไว้ทานได้เลยค่ะ ทานกับข้าวต้มอร่อยมากๆเลยค่ะ หวังว่าคงจะชอบนะคะ ฝากให้คนทานเจมังสวิรัติค่ะ อันนี้ทำไม่ยาก แต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อย เอ่อ เต้าหู้ค่ะ เต้าหู้แบบนี้นะคะ ไม่ควรที่จะตุ๋นพร้อมกับไช่กัวตั้งแต่แรก เพราะว่าเขาจะเละไป ตุ๋นไช่กัวให้เกือบแห้ง แล้วก็ค่อยใส่เต้าหู้ลงไปตุ๋นต่อ ครึ่งชั่วโมง ก็จะได้พอดีกัน แต่ว่าถ้าเป็นเต้าหู้กระดานแบบนิ่ม ตุ๋นพร้อมกันได้เลยค่ะ คลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะคะ เพราะว่าทำหลายๆแบบให้เสร็จในทีเดียว ไม่ต้องแยกหลายๆคลิป อยากทานแบบไหนก็เลือกทำได้เลยนะคะ ค่ะ คลิปนี้ก็คงจะต้องไปแล้ว แล้วก็พบกับคุณนายเข้าครัวในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
อืม